ทุกคนเคยไปบ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีไหมคะ ที่จังหวัดเชียงราย เมย์เคยไปมาครั้งหนึ่งตอนนั้นประมาณปี หกสอง นะคะ เมย์ก็น่าจะอายุประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ค่ะ ตอนนั้นเราก็ไปเพราะว่าบ้านดำเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงรายนะคะ ถ้าทุกคนดูจากรูปเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นผู้หญิงคนนึงกำลังถือแผ่นพับ แล้วแผ่นพับนั้นเนี่ยก็มีด้านหน้าเป็นรูปอาจารย์ถวัลย์ดัชนี แล้วก็ด้านหลังก็เป็นบ้านหนึ่งหลัง น่าจะเป็นผลงานของอาจารย์ที่ได้สร้างเอาไว้นะคะ ก็ยืนแอคถ่ายรูปเช็คอิน แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ได้รู้แล้วก็เข้าใจอะไรในผลงานต่างๆที่อาจารย์สร้างเอาไว้เลยค่ะ เพราะก็มองว่ามันก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราก็เข้าไปชื่นชมถ่ายรูปเช็คอิน ไม่ได้ลึกซึ้งถึงความหมายของงานศิลป์อะไรต่างๆ จำความรู้สึกคร่าวๆได้ว่ามันรู้สึกอึดอัด แล้วก็น่ากลัว เพราะว่ามันจะมีแบบสีดำ มีเขาควาย มีหัวกะโหลกสัตว์อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันน่ากลัว แต่เราก็รู้ว่าศิลปินนะคะ ก็ไม่ได้แปลกอะไรที่จะมีของสะสมอะไรเหล่านี้ เพราะว่าศิลปินแต่ละท่านเนี่ยก็จะต้องมีความหลงไหลในแบบที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งมันก็เป็นปกติด้วยสติปัญญาอันน้อยนิดของเมย์ที่มีในตอนนั้นก็ไม่เข้าใจอะไรที่นั่นเลยค่ะ แต่สัปดาห์นี้เนี่ยอัลกอริทึมค่ะ แนะนำวิดีโอสั้นๆของอาจารย์ถวัลย์มาให้เมย์ได้ฟัง ซึ่งเราเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดแง่คิดชีวิตอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ฟังซึ่งเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ มาครั้งแรกก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองทำความรู้จักอาจารย์ถวัลย์ดัชนีแบบจริงๆจังๆดูซิ เพราะครั้งหนึ่งอ่ะเราก็เคยไปเยือนถึงบ้านดำแล้ว แล้วก็ตอนนั้นเหมือนเราไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เราไม่ได้เข้าใจอะไรเลยใช่ไหมคะ เราลองมาทำความรู้จักอาจารย์อีกสักครั้งกับเราในวันนี้ว่าพอจะเข้าใจมุมมองหรือว่างานศิลป์ของอาจารย์ได้บ้างไหม เราจะเข้าใจแนวคิดของอาจารย์ได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าดูจากผลงานเมย์ก็เข้าใจว่าน่าจะยากต่อการทำความเข้าใจอะนะคะ แต่พอไปฟังจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดออกมาผ่านคลิปวิดีโอต่างๆ ซึ่งเมย์ก็อยากไปดูวิดีโอเต็มๆ ก็เลย search เข้าไปใน YouTube นะคะ พิมพ์ชื่อของอาจารย์เลย อาจารย์ถวัลย์ดัชนีก็เจอคลิป YouTube ประมาณนึงนะคะ ก็เลือกไปฟัง แต่ฟังแล้วเนี่ยการถ่ายทอดของอาจารย์ในความรู้สึกแรกนะคะ อาจารย์ถ่ายทอดออกมาอย่างอ่อนโยนแล้วก็เรียบง่ายมากๆเลยค่ะ ทุกคน ทุกคำพูดของอาจารย์เนี่ยจะมีกวี มีธรรมะสอดแทรกมาเสมอ พอได้ฟังเมย์ก็รู้สึกว่าแบบ เมย์เสียดายมากๆที่วันนั้นนะเมย์ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าสิ่งของที่มันถูกจัดวางอยู่ที่นั่นเนี่ยมันมีคติธรรมซ่อนอยู่ งานศิลป์ทุกชิ้นมันมาจากการค้นพบของอาจารย์ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นความจริงแท้ของชีวิตที่เราไม่สามารถที่จะ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ถูกถ่ายทอดออกมา และเป็นสิ่งที่อาจารย์เนี่ยค้นพบ เราไม่เข้าใจอะไรเลยในตอนนั้นนะคะ พอมาฟัง คลิปของอาจารย์ แล้วก็คนที่อยู่รอบตัวอาจารย์ ก็ ทำให้เข้าใจได้มากขึ้น เมย์เชื่อว่าเมย์ในวันนี้เนี่ยระบบของการทำความเข้าใจเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งนะคะ มีคำพูดหนึ่งที่อาจารย์พูดในคลิปนะคะว่าธรรมะย่อมถ่ายทอดจากดวงจิตหนึ่งไปสู่ดวงจิตหนึ่งโดยไร้คำกล่าว หากเมื่อมีสติปัญญาอันทัดเทียมกัน ประโยคนี้เป็นประโยคที่ใครที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะสนใจเรื่องธรรมะนะคะ ก็จะเข้าใจได้ดีเลยว่าบางอย่างมันไม่ต้องหรืออยู่ในแวดวงศิลปะบางอย่างไม่ต้องพูดออกมาเป็นคำพูดก็สามารถสื่อสารและก็เข้าใจได้ เมย์ในวันนั้นตอนอายุประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะสนใจเรื่องธรรมะแล้วนะคะ แต่คงจะระดับสติปัญญาที่มันยัง ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้เข้าถึงอะไรมากมายขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้เข้าใจสิ่งที่อาจารย์วางไว้หรือว่า เอ่อพยายามจะสื่อสารออกมา ซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นปกตินะคะ ที่คนเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้าใจในความคิดหรือวิธีการสื่อสารของบุคคลอื่นๆได้อย่างง่ายดายนะคะ แต่ไม่เชื่อว่าถ้าเราสนใจและเราเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจชีวิตมีความลึกซึ้งในการดำเนินชีวิตนะคะ การเข้าใจคติธรรมอะไร หลายๆอย่างเนี่ยเมย์ว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเรา มนุษย์เราเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาความคิดสติปัญญาแล้วก็จิตวิญญาณได้นะคะ ทุกคนเมย์เชื่อแบบนั้นเนาะ อาจารย์เองเนี่ยก็มักจะแสดงงานต่างๆของอาจารย์ที่ต่างประเทศบ่อยกว่าในไทยนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าที่นั่นเนี่ยมักจะมีคนที่สามารถวิจารณ์ งานของอาจารย์ลึกซึ้งและก็เข้าถึงในตัวผลงานได้นะคะ การแสดงงานศิลป์ของอาจารย์ที่ไทยเนี่ยมักจะมีการเขียนกวีประกอบ ซึ่งมีประโยคนึงที่อาจารย์พูดแนวๆว่า อาจารย์เองก็ไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในในผลงานอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเมย์ก็มองว่าการที่อาจารย์บอกแบบนั้นนะ เมย์เชื่อว่าการที่เราเข้าใจเฉยๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่การที่เรารู้สึกถึงสิ่งที่อาจารย์จะสื่อต่างหาก มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตวิญญาณได้ คือเมย์จำคำพูดเป๊ะๆของอาจารย์ไม่ได้ แต่เชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์พยายามจะสื่อน่าจะบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจก็ได้ แต่ว่าถ้าทุกคนแบบรู้สึกได้ในสิ่งที่อาจารย์จะสื่อสารอะเมย์มองว่ามันจะเป็น สิ่งล้ำค่ามากๆเลยสำหรับชีวิตของเรา เหมือนเป็นเกสรให้กับชีวิตของเราได้นะคะ ซึ่งเวลาเมย์ฟังคลิปของอาจารย์อะ เมย์มักจะได้ยินคำว่าเกสร จาก คำพูดของอาจารย์บ่อยมาก ซึ่งเมย์มองว่าเกสรน่ะน่าจะหมายถึง องค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ความงดงามนั้นนะสมบูรณ์เหมือนเป็นเกสรของดอกไม้ใช่ไหม ก็การที่เกดอกไม้มีเกสรน่ะมันเลยทำให้ดอกไม้อะมันมีความสวยงาม มันมีความสมบูรณ์ หรือแบบมันหมายถึงแบบแง่บวกอะไรบางอย่าง องค์ประกอบอะไรบางอย่างที่สามารถ เติมเต็มให้เกิดความสมบูรณ์บางอย่างได้ แล้วก็เกิดความสวยงามได้อะไรประมาณนี้ เมย์จะได้ยินคำว่าเกสรจากอาจารย์บ่อยมากเลย ซึ่งเมย์คิดว่าการที่เราเข้าใจสิ่งที่อาจารย์จะสื่อสารได้ ไม่ใช่เข้าใจนะ แต่ต้องรู้สึกด้วยอ่ะ มันจะเหมือนเป็นเกสรให้กับชีวิตของเราได้เลยนะคะ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เองนะคะ ที่ได้เข้าไปฟังแล้วก็ศึกษาเรื่องราวของอาจารย์ แต่ว่าเมย์อาจจะไม่ได้แตกฉานหรือว่าลึกซึ้งอะไรมากนักนะคะ แต่แค่ผิวเผินนะเมย์ก็รู้สึกว่า เมย์ก็ได้แนวคิดแล้วก็แรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างจากอาจารย์ แล้วก็บางแนวคิดเนี่ยมาตอกย้ำ ความเชื่อเดิมของเมย์ที่มีอยู่ทำให้เอ่อเกิดความหนักแน่นขึ้นในความคิดแล้วก็ความเชื่อเดิมได้ด้วยนะคะ My Class คลาสนี้เนี่ยเมย์จะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับทุกคน แล้วก็นำสิ่งที่ได้พบประสบมาแนวคิดที่น่าสนใจมามาแชร์กับทุกคนนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยจำ อี พี ที่แล้วได้เมย์จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิด แบบอิทธิพลจากตะวันตกแล้วก็ตะวันออกนะคะ ซึ่งจากการได้ฟังเรื่องราวของอาจารย์ถวัลย์น่ะ ในวัยเด็กวัยหนุ่มของอาจารย์เมื่อหลายสิบปีก่อนน่ะ อาจารย์เองก็เป็นบุคคลท่านหนึ่งที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกเหมือนกัน ถ้าดูจากประวัติคร่าวๆของอาจารย์นะคะ อาจารย์เนี่ยเกิดแล้วก็เติบโตในจังหวัดเชียงราย แล้วก็เป็นบุตรบุตรคนสุดท้องนะคะ เรียนโรงเรียนที่มีครูเป็นอาจารย์ฝรั่ง ฟังจับใจความคร่าวๆได้ประมาณนี้ ซึ่งเมย์ก็ย้อนนึกกลับไปถึงอดีต ก็น่าจะมีเรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนของแบบมิชชันนารีหรือเปล่า หรือโรงเรียนอะไรที่มีการรวบรวมของเด็กๆหลายๆเชื้อชาติเข้าไปนะคะ ที่ที่อยู่ในไทยเนาะ แล้วก็มีอาจารย์ฝรั่งที่เป็นเป็นคนสอน เมย์คิดว่าเมย์เมย์ไม่แน่ใจเรื่องของโรงเรียนที่อาจารย์เรียนในตอนแรกนะคะ แต่อาจารย์มักจะพูดว่าก็เรียนมากับ โรงเรียนที่มีอาจารย์ฝรั่ง เมย์ว่าอาจารย์เองก็ได้แนวคิด ทางด้านตะวันตกมาจากที่นี่เหมือนกัน รู้จักศิลปินทางตะวันตกที่มีชื่อเสียงมาจากที่นี่เหมือนกัน ก็กลายเป็นเรียกว่า เป็นไอดอลของอาจารย์ในในตอนนั้นนะคะ อย่างแบบ แวนโก๊ะหรืออะไรต่างๆนะคะ ในแวดวงงานศิลป์ แล้วตัวอาจารย์เองเนี่ยก็มีความสามารถทางด้านศิลปะมาอยู่แล้วตั้งแต่ ห้า ขวบนะคะ และนอกจากอาจารย์จะได้เรียนในโรงเรียนที่เชียงรายที่มีอาจารย์ฝรั่งสอนแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ได้เข้ามาเรียนมหาลัย ได้ทุนเข้ามาเรียนมหาลัยศิลปากรในกรุงเทพ ซึ่งก็มีอาจารย์ฝรั่งอีกก็คืออาจารย์ อาจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะ ซึ่งก็เป็นอาจารย์ที่ตัว อาจารย์ถวัลย์เนี่ยเคารพรักมากๆเลย แล้วเหมือนจะเป็นศิษย์รุ่นท้ายๆ หรือว่าเป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายของอาจารย์ศิลป์พีระศรีด้วยนะคะเมย์เชื่อว่าอาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยน่าจะเป็นอาจารย์ที่มีส่วนสำคัญมากๆเลยที่ช่วยจุดประกายให้อาจารย์ถวัลย์ในวัยหนุ่มเนี่ย ได้สร้างสรรค์ผลงานที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็มีชีวิต แม้ว่าอาจารย์เนี่ยจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีฝีมือมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการทำความเข้าใจแล้วก็การสร้างผลงานให้มีชีวิต จริงๆ มันต้องมีความลึกซึ้งและตัวเราเนี่ย ตัวคนอื่นเนี่ยก็ต้องรู้สึกได้ และแน่นอนว่าอาจารย์ศิลป์พีระศรีเนี่ยได้ได้ให้ไอเดียประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์ถวัลย์เนี่ยจะสามารถเข้าใจได้เลยทันที แต่เมย์ก็เชื่อว่าคำพูดของอาจารย์ศิลป์เนี่ย ก็เป็น ตัว จุด ประกายสำคัญบางอย่าง เป็นจุดตั้งต้นนะคะที่ให้อาจารย์ ถวัลย์เนี่ยได้ เริ่มต้นที่จะค้นหา มีคำหนึ่งที่อาจารย์ศิลป์น่าจะพูดกับอาจารย์ถวัลย์ว่าปลาที่วาดออกมาเนี่ยมันไม่มีกลิ่นคาว เหมือนจะพยายามสื่อถึงว่าภาพเขียนอันนี้เนี่ยมันมันไม่มีชีวิต อืมมันก็เป็นน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ อาจารย์ถวัลย์เริ่มที่จะ ค้นหาหรือว่าทำความเข้าใจในในสิ่งนี้นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศได้ไปศึกษาจนจบปริญญาเอกนะคะเมย์ว่าช่วงเวลานั้นนะก็เป็นช่วงเวลาสำคัญในการที่อาจารย์เนี่ย ค้นหาตัวตนแล้วก็ค้นหาตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันก็มีแนวคิดหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าเหมือนต้นไม้อีกต้นหนึ่งอ่ะ มันไม่สามารถที่จะเติบโตใต้ใต้ต้นไม้ใหญ่ได้นะคะ ซึ่ง ข้อความนี้เนี่ยมันน่าจะไม่หมายถึงการแบบ เราไม่สามารถที่จะเติบโตแบบยิ่งใหญ่ได้หรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้ถ้าเรากำลังอยู่ใน ใต้ใต้ร่มไม้ของของใครบางคนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับตอนนั้นน่ะอาจารย์อ่ะก็น่าจะมีแบบ เอ่อมีไอดอลใช่ไหมคะเป็นศิลปินตะวันตกอ่ะการที่เราแบบ เรียนรู้แนวคิดจากเขาหรือทำตามแบบเขาอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆมันไม่ได้ทำให้เราค้นพบตัวเองเจอหนทางหรือว่าแนวทางของตัวเองดังนั้นเราก็อาจจะไม่ได้สามารถที่จะเติบโตหรือว่าสร้างสรรค์ผลงานในแบบของตัวเองได้นะคะคำนี้มันก็เลยทำให้อาจารย์ก็ก็ต้องค้นหาตัวเองแนวทางของตัวเองต่อไปนะคะซึ่งสุดท้ายอะค่ะทุกคนอาจารย์ก็ได้ค้นพบ ตัวตนของตัวเองนะคะ ซึ่งผลงานของอาจารย์เนี่ยก็ถูกถ่ายทอดออกมาในแบบตะวันออก ซึ่งก็จะแฝงแนวคิดแบบพุทธ แน่นอนว่ามันมีทั้งชีวิต มีพลัง มีอารมณ์ มีความรู้สึกแบบที่อาจารย์ของอาจารย์ได้สอนเอาไว้ ในเรื่องที่อาจารย์เล่าอะค่ะ มันมีระยะทางระยะเวลาของการค้นหา แม้ว่าอาจารย์จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วก็ตาม วาดรูปเก่งอยู่แล้วก็ตาม แต่การที่ทำให้อาจารย์เนี่ยแตกต่างออกไปอะ ตรงนั้นอะมันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยน และมันต้องใช้เวลาจริงๆสำหรับการค้นหาตัวตนของตัวเองข้างในนะคะ ซึ่งสุดท้ายอย่างที่บอกไปว่าอาจารย์ก็เจอนะคะ แล้วผลงานของอาจารย์ถ้าเราสังเกตก็คือถ่ายทอดออกมาในแบบตะวันออก แฝงแนวคิดคติธรรมแบบพุทธ แล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่อาจารย์ศิลป์ได้บอกเอาไว้ก็ถูกถ่ายทอดออกมานะคะ ก็คือภาพนั้นเนี่ยก็มีชีวิตมีพลังมีอารมณ์มีความรู้สึกแบบที่ถ้าเรามองแล้วเราก็จะสัมผัสแล้วก็รู้สึกได้แบบที่อาจารย์ได้สอนเอาไว้เจอตัวตนของตัวเอง ทุกอย่างก็เอามาผสมกลมกลืนกันนะคะ ทุกอย่างที่สื่อสารออกมาจากงานศิลป์ของอาจารย์เนี่ยเป็นตัวตนค่ะ ที่อยู่กับอาจารย์มาอย่างยาวนานตั้งแต่วัยเด็ก เชื่อไหมคะว่าไอ้ตัวตนที่อยู่กับเราเนี่ยสำหรับบางคนนะคะ ก็จำเป็นมากๆที่จะต้องออกเดินทางเพื่อที่จะค้นหาถึงจะเจอ พอเจอแล้วเนี่ยก็เอาทั้งหมดที่เราเรียนรู้เอาทักษะของเราเอาตัวตนที่เราเจอเนี่ยแหละค่ะ มาผสมผสานกัน เพื่อให้เกิดเป็นผลงานที่มันเป็นเอกลักษณ์ที่มันเป็น signature ของเรา ซึ่งเมย์จะบอกว่าตัวตนของเราที่แท้จริงอะค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่จะเจอได้ง่ายๆนะคะ บางคนต้องออกเดินทางค้นหาเหมือนอาจารย์ถวัลย์ดัชนีเองก็ตาม ก็ต้องใช้เวลาค้นหาเหมือนกัน แน่นอนว่าความสามารถของเรามี อาจารย์ที่สอนสั่งของเรามี แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เราก็จะต้องออกเดินทางเพื่อที่จะค้นหาตัวตนของเรา ไม่มีใครสามารถบอกเราได้ว่าตัวตนข้างในของเราเป็นยังไง เราจะต้องใช้เวลาในการค้นหา ซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลย จะมีวิถีทางแนวทางการค้นหาตัวเองในแบบที่แตกต่างกันออกไป เมย์เชื่อเรื่องนี้มากๆเหมือนกันนะคะ พอมาฟังสตอรี่ของอาจารย์เนี่ย ก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นว่า อืม ทุกคนจะมีแนวทางในแบบที่แตกต่างออกไป แม้กระทั่งคนที่เป็นบุคคลระดับประเทศ เป็นที่รู้จักในระดับโลก อย่างอาจารย์เนี่ย ก็ยังต้องเดินทาง แล้วก็ค้นหากว่าจะค้นพบเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งอย่างที่เมย์บอกว่าสิ่งที่อาจารย์ค้นพบเนี่ยตัวตนที่อยู่กับเราเนี่ยก็อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก จริงๆ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะคะ ถึงประวัติของอาจารย์เนี่ย แม่ของอาจารย์เนี่ยเป็น เป็นเหมือนโยมอุปถาก เป็นผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลย ดังนั้นอาจารย์ก็จะต้องคลุกคลีเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว พ่อของอาจารย์เองก็มักจะพาอาจารย์ออกไปล่าสัตว์ด้วยนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยเม เมฟังมาจากคลิปหนึ่งที่ ที่เพื่อนของลูกอาจารย์นะคะ คืออาจารย์ดอยทิเบต คือเพื่อนของอาจารย์ดอยทิเบต คือคุณอ่านอังกฤษเนี่ย ก็ มาถ่ายทอดในรายการรายการหนึ่งนะคะ ให้ให้ฟังถึงประวัติคร่าวๆนะคะ คือเอ่อคุณอ่านเนี่ย คุณอ่านอังกฤษเนี่ยนะคะ เขาก็อยู่ อยู่แถวนั้นอะ เอ่อ เรียกว่าไปคลุกคลีกับอาจารย์อยู่ อยู่บ่อยๆนะคะ ก็เลยมีเรื่องเล่าให้เราได้ฟัง ดังนั้นงานศิลป์ที่เราได้เห็นเนี่ย ก็มักจะมีความเกี่ยวข้อง กับ แนวคิดแบบพุทธ แล้วก็มีสัตว์ที่อาจารย์มักจะใช้สื่อสารออกมา ด้วย อันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ ไม่ได้ไกลตัวอาจารย์ออกไปเลย แต่มันคือสิ่งที่อยู่กับอาจารย์มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แม้ว่าสิ่งนี้เนี่ยจะอยู่ในตัวอาจารย์มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ตัวอาจารย์เองก็ยังคงต้องออกค้นหาเหมือนกัน คราวนี้หลังจากที่เมย์ได้ฟังแบบบรรยายของอาจารย์เนี่ย มีคำถามหนึ่งจาก ผู้ฟังบรรยายของอาจารย์ค่ะ ถามว่า จะทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกไปจากกะลาได้ คืออาจารย์ก็ตอบนะคะ แต่เมย์สรุปได้ใจความ แบบไม่ได้เป๊ะๆตรงคำพูดของอาจารย์นะคะ สรุปได้ประมาณว่า อาจารย์ก็ตอบว่าเราก็ต้องค้นหาทุกวิถีทางที่จะก้าวออกไป อย่างเช่นถ้าเราอยากจะไปยุโรปก็ต้องหาเงินทำงานเก็บเงินเก็บทองมาเพื่อที่จะ ไปมันให้ได้ คือเราก็จะต้องมีเป้าหมายแล้วก็พยายามที่จะออกจากกะลาค่ะ มันถึงจะทำให้เราเนี่ยออกจากกะลานั้นได้นะคะ คำพูดหนึ่งที่ อาจารย์ก็พูดในคำตอบนี้มันค่อนข้างสะเทือนในหัวใจเมย์คือ อาจารย์บอกว่าถ้าคุณเป็นกบที่อยู่ในกะลาเนี่ยคุณก็จะเห็นแต่กะลา ผมซึ่งหมายถึงตัวอาจารย์เองนะคะ ที่เป็นได้ทุกๆแบบ เป็นนกก็ได้ เป็นปลาก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ จะเอาเรื่องท้องฟ้าเนี่ยมาเล่าให้คุณฟัง คุณจะเข้าใจไหม ในเมื่อคุณเห็นแต่กะลา คำพูดนี้มันสะเทือนเข้าไปในหัวใจเลย แต่ฟังแล้วมันก็ตระหนักได้ว่าเราเนี่ยควรที่จะออกมาจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองได้แล้ว ออกมาเจอโลกในมุมมองใหม่ๆ แนวคิดหลายๆแบบที่มันมีอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย ออกมาศึกษา มันจะช่วยให้เราทำความเข้าใจสิ่งต่างๆได้มากขึ้น โลกของเราอ่ะมันก็จะ กว้างขึ้น เวลาคนมาพูดมาอธิบายอะไรกับเราเนี่ย เราก็จะทำความเข้าใจแนวคิดของคนเหล่านั้นเนี่ยได้มากขึ้น แล้วมันก็สามารถนำมาเป็นประโยชน์ ต่อการดำเนินชีวิตของเราได้ และการเดินทางไปสู่เป้าหมายอาจารย์บอกว่าไปแบบไหนเนี่ยมันก็ถึงเหมือนกัน จะช้าหรือว่าจะเร็วก็ถึงได้เหมือนกัน แต่มันสำคัญตรงที่อาจารย์พูดว่านิรมิตกรรม ซึ่งอาจจะหมายถึงวิถีทาง วิธีการ หรือว่าเนื้อหานี่แหละค่ะ ว่าเราจะทำยังไงให้มันงดงามที่สุด อันนี้เนี่ยเมย์รู้สึกได้ถึงความปราณีตแล้วก็ใส่ใจด้านกระบวนการนะคะ ซึ่งการใส่ใจเรื่องของกระบวนการพวกนี้เนี่ยมันก็จะ เหมือนกับแนวคิด แบบตะวันออกเลยนะคะ ซึ่งอาจารย์บอกว่าบางครั้งเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็ไปเร็วนะแบบนิกายเซน บางครั้งก็ไปช้าๆแบบเถรวาท บางทีก็ไปแบบเร็วปานกลางแบบมหายาน บางทีก็ไปแบบจิตว่าง ไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น ไม่มีความคิดปรุงแต่ง แล้วก็ เข้าพุ่งประเด็นไป มีประโยคนึงที่อาจารย์พูดว่าชำแหละมันไปทีละนิด เคี้ยว ค่อยๆเคี้ยวมันเข้าไป แล้วค่อยๆบดย่อยมันออกมา ประโยคนี้ฟังเผินๆมันจะแบบดูเยือกเย็นหน่อยนะคะ แต่จริงๆเมย์รู้สึกได้ถึงความประณีต ในการทำสิ่งต่างๆในชีวิตที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ดีเลยในบางช่วงบางตอนของชีวิตของเรานะคะ ประโยคนี้ที่เมย์บอกกับทุกคนเนี่ยมันหมายถึงกระบวนการ ที่มันประณีต เส้นทางก่อนที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั่นแหละมันมันสำคัญ ว่าเราจะทำยังไงให้มันแบบงดงาม ซึ่งอาจารย์เองก็บอกนะคะว่ามันมีหลายวิธีการมากๆ และตัวอาจารย์เนี่ยก็มักที่จะทดลองแล้วก็ลองทำทุกแบบ เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมาย แล้วก็มาดูอีกทีว่าแบบไหนอ่ะมันจะงดงามกว่ากัน อาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ต้อง ทดลอง ซึ่งอันนี้มันก็ให้แนวคิดกับเราได้ว่าทุกวิถีทางทุกวิธีการที่มีอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยเราสามารถ นำมาปรับใช้แล้วก็ทดลอง ว่าแบบไหนที่มันเหมาะกับชีวิตของเราได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีแนวคิดเดียววิธีเดียวหรือว่าแบบเดียว อย่างแนวคิดแบบตะวันออก แนวคิดแบบวิถีแบบพุทธก็ยังแยกออกไปอีกเป็นเซนเถรวาทมหายาน แต่ละแบบก็มีข้อดีที่แตกต่างกันออกไป เราก็สามารถหยิบยกมาใช้ในบางช่วงบางตอนของชีวิตของเราได้แบบ สลับสับเปลี่ยนกันไปได้เลย ถ้าเราเข้าใจหลายๆแบบ เราก็จะมีทางเลือกในการใช้ชีวิตของเรามากขึ้นนะคะ นอกจากในเรื่องของแนวคิดที่อาจารย์สื่อสารออกมาแล้วเมย์ก็พยายามทำความเข้าใจแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีเรื่องของผลลัพธ์ จากแนวคิดของอาจารย์ที่อาจารย์ถ่ายทอดออกมา ถ้าดูจากงานศิลป์ของอาจารย์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีแค่ ภาพที่ไร้สีหรือว่ารูปวาด แค่สามวิของอาจารย์เท่านั้นนะคะ ยังมีงานอื่นๆที่อาจารย์ได้สร้างสรรค์เอาไว้ด้วย อย่างเช่น งานด้านสถาปัตย์ งานปั้นจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมแทบทุกสิ่งเลยที่อาจารย์ได้ สร้างสรรค์เอาไว้ในงานศิลป์ทุกรูปแบบคือหลากหลายมากๆนะคะ จากสิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดออกมา แล้วก็บอกให้เราได้ฟังเนี่ย อาจารย์เองก็ไม่ได้หยุดนิ่ง หรือหยุดอยู่แค่วิธีการเดิมๆ อาจารย์อาจจะมีชื่อเสียงว่า เรา เอ่อสะบัดแปรงแบบไร้สี แล้วก็รวดเร็วแบบแค่วินาทีก็สามารถได้ผลงานออกมาได้แล้ว แต่จริงๆแล้วตัวอาจารย์เองเนี่ยยังสร้างสรรค์ผลงานแบบอื่นๆ ทำหลายๆแบบทดลอง แล้วก็ไม่ได้อยู่ในแบบแบบเดิม ยังทดลองค้นหา เออเพื่อที่จะสร้างสรรค์งานแบบใหม่ๆออกมานะคะ ซึ่งอาจารย์บอกว่าการทำแบบเดิมๆ วิธีการเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยมันก็จะน่าเบื่อเกินไป คือสิ่งที่อาจารย์สร้างสรรค์ออกมาค่ะทุกคน มันอาจจะไม่ใช่มุมมองที่เรามองเห็นด้วยตาแบบเวลาเราถ่ายภาพใช่ไหมคะ เราเห็นแบบนี้ถ่ายภาพออกมามันก็เป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดออกมาค่ะทุกคน มันเป็น สิ่งที่มันฉายออกมาจากจิต ไม่ได้สิ่งที่มองเห็นด้วยตานะคะ เช่นภาพสัตว์ต่างๆ ก็ไม่ใช่แค่ความสวยงามของภาพวาด หรือว่าความสมจริงอะไรของภาพวาดนะคะ แต่ดูเหมือนว่าอาจารย์เนี่ยจะถ่ายทอดงานศิลป์ออกมาโดยใช้สัตว์เหล่านั้นเนี่ยเป็นตัวแทนของอารมณ์ แล้วก็ความรู้สึกต่างๆ ผ่านอิริยาบถของสัตว์เหล่านั้น อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนแบบสามวิ เขียนเป็นเดือน เขียนเป็นปีเนี่ย ที่อาจารย์สร้างสรรค์เนี่ยผลงานของอาจารย์เนี่ยก็มีทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่แค่แบบภาพเขียนแบบเร็วๆอย่างเดียว เขียนเป็นเดือน เขียนเป็นปีเนี่ยก็มีเหมือนกัน แต่เมย์จะบอกทุกคนว่าเมย์พูดได้เลยว่าสิ่งที่อาจารย์ถ่ายทอดออกมาค่ะ คือสิ่งที่อาจารย์ค้นพบแล้ว ซึ่งโดยส่วนมากก็คือความจริงแท้ของชีวิตนะคะ นอกจากเรื่องราวแล้วก็ประวัติของอาจารย์ที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้แล้วค่ะ ธรรมะที่ถูกสอดแทรกในงานศิลป์ของอาจารย์ เป็นสิ่งที่เมย์มองว่าอาจารย์คงอยากจะให้เราเนี่ยได้รู้สึกถึงมันจริงๆ ต้องมากกว่าเข้าใจ เราจะต้องรู้สึก ไปถึงสิ่งที่อาจารย์ต้องการจะสื่อด้วยนะคะ เมย์คิดว่าเรื่องราวของอาจารย์แล้วก็ผลงานของอาจารย์เนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะ อาจารย์เองเนี่ยสามารถอยู่กับ สิ่งสิ่งหนึ่งได้ จนวาระสุดท้ายของชีวิต เมย์ว่ามันไม่ใช่แค่การที่เราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองหลงไหล แต่เมย์เชื่อว่ามันคือการค้นพบบางอย่างที่สำคัญ คืออันแรกเลย การค้นพบตัวตน และการทำลายตัวตนจนสิ้นแบบที่อาจารย์บอกไว้ และพบกับบางอย่างที่คนอย่างเราเราเรียกมันว่าความสุข แต่ความสุขนั้นที่อาจารย์ค้นพบเมย์คิดว่ามันเป็นความสุขที่บริสุทธิ์แล้วก็หมดจดจริงๆ ณ วันนี้เนี่ยเมย์อาจจะแค่เพิ่งจะเริ่มต้นทำความรู้จักอาจารย์ศึกษาแนวคิด แล้วก็ เริ่มเปิดดูงานศิลปะของอาจารย์บ้างนะคะ ก็เพิ่งจะเริ่มต้นอาจจะไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งหรือว่าแตกฉานอะไรมากนัก แต่แค่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเมย์ก็รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง อย่างน้อยเมย์ก็ รู้แล้วล่ะว่าเมย์ในการทำความเข้าใจของเมย์วันนี้กับเมย์ในอดีตที่ไปเยือนบ้านดำของอาจารย์เนี่ยแตกต่างกันมากๆ วันนี้เมย์เข้าใจมากขึ้น แต่อาจจะไม่ได้แบบสูงสุดนะคะ คือเข้าใจมากขึ้น และเมย์ก็รู้สึกว่า ทุกแนวคิดมันสามารถ ต่อยอดการใช้ชีวิตของเมย์ได้ ทุกคนสามารถไปลองศึกษาสิ่งที่อาจารย์พยายามจะสื่อสารให้กับมนุษยชาติอย่างเราๆได้รู้กันนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะพบกับหนทางตามแบบฉบับตามแนวทางของอาจารย์ที่อาจารย์พยายามจะสื่อสารกับเรา เราอาจจะค้นพบกับความจริงแท้ เราอาจจะได้แนวทางที่ลึกซึ้ง กับชีวิตมากขึ้น และเราก็สามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของเรา และเมย์ก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ย จะต้องมีแนวทางการทำความเข้าใจในแบบของตัวเอง ทุกคนอาจจะไม่ได้เข้าใจในแบบที่เมย์เข้าใจ แต่การที่ทุกคนไปศึกษาแนวทางของอาจารย์ ศึกษางานศิลป์ของอาจารย์ ทุกคนอาจจะเข้าใจในแบบฉบับชีวิตของทุกๆคน ซึ่งอันนี้ก็ต้องเอาแนวคิดแบบตะวันตกนะ ความเป็นปัจเจกนะคะ แต่ละคนมีความแตกต่างกัน ก็ต้องทำความเข้าใจในรูปแบบ ที่มันเป็นแบบของเรา วันนี้เมย์ศึกษางานของอาจารย์ เรียนรู้ประวัติของอาจารย์ แล้วเมย์ก็เข้าใจในมุมมองแบบนี้ แล้วก็เมย์เชื่อว่ามันเอามาตอกย้ำความคิดความเชื่ออะไรบางอย่างของเมย์ในวันนี้ได้ การศึกษาจากอาจารย์มันก็ ไม่ทำให้เราเสียเวลามากนักกับการไปค้นหา ด้วยตัวเอง ในรายการ My Class เราจะเจอกันทุกวันศุกร์ แล้วเมย์ก็จะเอาแนวคิดที่น่าสนใจ เมย์จะพยายามเรียบเรียงให้ดีขึ้นนะคะ ทุกคนก็พบกันใหม่ในคลาสหน้า เมย์จะนำแนวคิดของใครแบบไหนอะไรมาแชร์กับทุกคนอีก ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยวันศุกร์หน้า สวัสดีค่ะ